ทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียน เด็กๆจะถอดรองเท้าและหยิบมาวางประจำที่อย่างประณีตตั้งใจ ไม่ว่ามองไปทางไหนก็จะเห็นแถวรองเท้าที่วางเป็นระเบียบเรียบร้อย
เมื่อก่อนผมวางไม่เรียบร้อยครับ ผมวางก้างไปด้านโน้นก้างไปด้านนี้ครับ
มันไม่อยู่เก้าที่
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นกว่าเดิม
มันดูเรียบร้อยสวยงามครับ
ยังหยิบได้สะดวกอีกครับ
ชอบค่ะ
คือสิ่งที่เด็กๆเรียนรู้จากการลงมือทำด้วยตนเองตลอด1 ปีที่ผ่านมา การวางรองเท้าเป็นรูปธรรมหนึ่งของการปลูกฝังความมีวินัย ด้วยการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในวิถีชีวิตโรงเรียน ทั้งการเข้าแถว การทำความสะอาด การรับประทานอาหาร เด็กๆทำอย่างมีสติและตั้งใจ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน หลังจากคุณครูนำสิ่งที่ได้จากการไปเรียนรู้ดูงานที่มูลนิธิพุทธฉือจี้มาปรับใช้
ปลูกฝังจากจุดเล็กๆ ซึ่งเด็กสามารถที่จะทำได้ เขาเน้นว่าทุกคนนี่อยากให้มีวินัยเนี่ยต้องเกิดที่ใจทำด้วยใจ และมันก็จะเกิดเป็นวินัยที่ถาวรและก็ยั่งยืน
ถ้าเราบอกว่าวินัยคือข้อห้าม ไม่มีเด็กคนไหนหรอกที่อยากจะอยู่ในข้อห้าม อยากจะอยู่ในข้อบังคับ เราทำข้อห้ามกับข้อบังคับนั้น ให้เห็นว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วดีนะ ดีนะ แล้วโอกาสต่อไปทุกคนก็จะทำ
เป็นการพลิกมุมมองใหม่ของวินัย กลายเป็นสิ่งดีที่น่าทำ ทำแล้วได้รับคำชื่นชม ได้รางวัล เกิดกำลังใจ อยากทำให้ดียิ่งขึ้น ทำอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต กลายเป็นหน้าที่ที่ทำด้วยตนเอง ไม่ต้องใช้คำสั่งบังคับ
แรงบวกนี่เป็นตัวดีมากเลย ดีกว่าแรงดุด่า แล้วก็ใช้แรงบวกแรงเสริมชมคนนู้นชมคนนี้ เขาก็อยากจะเอาเยี่ยงอย่างเพื่อนบ้าง ก็ถูกชมกันไปเกือบทุกคนน่ะ ถึงได้เสื้อเด็กดีทุกคนเนื่องจากว่าเป็นเด็กดีกันทุกคน
จากความดีเล็กๆที่ทำเป็นประจำในโรงเรียนได้ขยายกลายเป็นพฤติกรรมดีต่อเนื่องไปถึงที่บ้าน เดี๋ยวนี้ทุกเย็นหลังทำกันบ้านเสร็จ หวานจะจัดการเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน โดยแม่ไม่ต้องบอกต้องเตือน
บ้านของเราจะได้สะอาดดูแล้วสะอาดตา สบายใจค่ะ จะเอาอะไรก็หยิบได้ง่ายค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ความสะอาดของบ้านเรียบร้อยไม่เกกาโลกันดีขึ้นน่ารักขึ้นทำงานเก่งขึ้นมาเหนื่อยๆครับไม่เหนื่อย
คือความสุข ความดีที่งอกงามขึ้นจากการสั่งสมความมีวินัยในตัวเด็กๆ จากการทำสิ่งดีเล็กๆ จนกลายเป็นนิสัย เป็นคุณธรรมในใจ เป็นฐานชีวิตที่มั่นคงให้เด็กๆก้าวไปข้างหน้า เติบโต งอกงาม โดยไม่ต้องละทิ้งความสุข และความร่าเริงสดใสในวัยเยาว์